อ้าว สวัสดีจ้า FC มาดูเราถอนหอมแดงค่ะ หอมแดงประเทศไทย ซื้อพันธุ์มาจากประเทศไทยค่ะ เพราะว่าอีก2 วัน ฝนจะตกนะคะ พายุจะเข้า เอาไว้มันไม่ได้ เดี๋ยวจะเน่าซะหมด วันนี้ นี่ หอมแดงหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ หัวเม่งๆทั้งนั้นเลย เอาไว้ไม่ได้ ถ้าเอาไว้มันก็จะแตก หัวขนาดนี้เลยนะคะ ดู นี่หอมแดงหัวใหญ่ๆ เราเอาไว้ไม่ได้แล้วค่ะ เอาไว้แล้วมันจะแตก แตกนี่มันจะเพิ่มหัวนั่นแหละ แต่เวลาเราไว้ไม่ได้แล้วมันจะเน่า เดี๋ยวหัวใหญ่ๆมันจะเน่าซะหมด ดูเจ๊วันถอนหอมกันดีกว่า ทยอยค่ะ อันนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้ว นี่ หัวเม่งๆทั้งนั้นเลย ถ้าไว้มันก็จะยุบไปเรื่อยๆ หัวโตๆ ถ้าไม่ยุบมันก็จะเน่าไปเลยนะคะ พอโดนฝน ถ้าไม่เน่าคาที่เราถอนออกมาเราก็จะเก็บไว้ได้ไม่นาน ถ้าแรงแบบนี้ จัดการได้เลย จริงๆต้องรอไอ้นี่ที่ดอกมันเนี่ยให้เหี่ยวให้หมดนะ หัวมันจะโต แต่ว่ารอไม่ได้ รอมันก็จะ เจไม่มีเวลานะคะ ถ้าเกิดเขาเรียกไปไบโตะที่ไหนเราก็ไป เสียดาย เพราะผักอื่นเรายังน้อยอยู่ค่ะ ผักบุ้งยังเล็กอยู่นะคะ ส่วนข้างๆ แล้วนี่เราจะเอาที่ปลูกอย่างอื่นละ หอมแดงแปลงนี้เอาแค่นี้ ไอ้ที่สวนเนี่ยเยอะๆนั่น ต้องไปถอนเดือนหน้าอันนั้น อันนี้เอา นี่ก่อน นี่ของปลูกปีที่แล้วถอน ปีนี้ หอมแดงนี่โลละ 1,500 เยนนะ 1,500 เยนเป็นเงินไทยเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ 1,500 1,500 300 400 กว่าบาทนะ โลละ400 กว่าบาท นี่ได้เยอะเลย เต็มเลยนะ ต้นเราก็เอาเขามาในนี้เลย ผสมไถรวมไป ตื่นมาเจ๊ไม่ทำอะไรเข้าสวนเมื่อกี้ แฟนมาไป สามีมาดูพามาไป เดินเล่นพาน้องหมาจะพูดอย่าง ตำโป้งนี่ ได้เยอะแล้วแค่นี้ ถอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวถอนหมด ถอนจนหมดนะ เอาเราจำเป็นต้องถอนเราไว้ไม่ได้แล้ว ถอนแล้วเราก็ ไถแล้วพอเรามีรถไถเล็ก ของเรา ไถแล้วก็ทำ ปลูก หัวใหญ่ๆทั้งนั้น ผักชีลาวมันจะขึ้นแซม หัวยังใหญ่ไม่เต็มที่ก็มีนะคะ แต่ถ้าใหญ่เต็มที่แล้วมันจะขยาย มันจะแตก เป็น
あ、どうも。
<laughs>
やってたね。
ใช่
遠藤君元気？
เก่งกี่แจ็คกี้นูโน่ซัมป้องซึ่งโซโกนะ
うん。うん。
<laughs> วังจังเตยเชียวซัมป้อง
今からここ、資料待つ。うん、3本。
<laughs> อยู่ที่นี่คนญี่ปุ่นเขาใจดีนะคะ เจอเราเขาจะทัก เขาจะคุย ถ้ามีอะไรก็มาให้กันมาแบ่งปันกัน อยู่นานจนรู้จักกันหมด หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดู ถ้าเราเอาไว้ไม่ได้แล้ว เอาถอนก็ได้เป็นเงินแล้วกันนี่เก็บไว้สัก3 วัน ถึงไว้3 วัน แล้วเดี๋ยวเราก็ ตัดต้นออกแล้วขายเลย ร่องน้อยๆหนึ่งค่ะ ก็ได้เยอะ นี่ดูสิคะ หัวแดงโตๆทั้งนั้นเลย ถ้าเราปลูกเองอย่างนี้แล้วเราเอาเก็บไว้ได้นานหน่อยนะคะ ใครซื้อเราก็โอ้โหเอาไว้ได้ประมาณ3 เดือน นะ3 เดือนโดยที่ไม่งอกไม่อะไร ดูหัวสิคะ ใหญ่มาก ดูหัวแต่ละหัวใหญ่มากเลย เบิ่มเบิ่ม ต้นมันใหญ่หัวก็ต้องใหญ่ของธรรมดา ดูหัวใหญ่ เอาไว้เดี๋ยวมันจะแตกเป็นหัวเล็กหมด เอาไว้ต่อก็ได้ค่ะนี่ มันจะแตกแบบนี้ แตกเป็นหัวเล็กหัวน้อย เราก็เสียดาย นี่ดูสิคะถอนแป๊บเดียวเยอะแยะเลยนี่ เป็นกองนี่อีกตะกร้าหนึ่ง นี่ เต็มไปหมดเลย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ